นกเอี้ยงมาเลี้ยงควายเฒ่า ควายเจ๊ขาว นกเอี้ยงหัวโต หัวโตโต กิโลห้าบาท หัวขาดขาดกิโลบาทเดียวพี่น้องมึงนกเอี้ยงพุ่นน่ะ โอ้ยหลายคักหลายแน่พุ่นน่ะ มันลงกินข้าวบ่พี่น้อง มัน <laughs> อยู่บังหันแหม แต่คือซัวกำลังสิข้างหม้อข้าวอ้าวนกเอี้ยงคือหลายแท้เอ้าว่ามันลักกินข้าวบ่พี่น้อง เต็มมานี่อยู่ พุ่นนี่ ปีนไปทางพุ่นก็มีพี่น้องโอ้ยหน่วยฟักข้าวสุกแล้วจ้านี่ โอ้ยพุ่นน่ะ แข็งบรรยากาศนกเอี้ยงว่ามันลักกินข้าวบ่เนี่ยพี่น้องเต็มไฮ่นา กล้องอาจจะบ่เห็นเนาะพี่น้องเนาะนี่ ตอนหาโมงกว่าๆว่าสิค้างหม้อข้าวนี่เห็นบ่เห็นบ่เห็นนกบ่ นี่ ไอ้แข็งบรรยากาศนกแข็งแล้วไป บรรยากาศยามมื้อแลงหาโมงกว่าๆว่าสิค้างหม้อข้าวตัวพี่น้องนี่ ว่าสิค้างหม้อข้าวพาพี่พาน้องมาเบิ่งนกเอี้ยงจ้ะพี่น้องนี่ เห็นบินอันน้ำกลนกันแตกสวดสวดเดี๋ยวเลยลงมาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งพี่น้อง พุ่นน่ะนี่ยังลงกินปลาเขามันเขาล่มไหมพี่น้องว่ามันกินลักกินเขาบ่น่ะ พุ่นน่ะ ว่ามันหน่อยๆแหมแตกสวดสวดอยู่พี่น้อง พอดีเราบ่มีคลิปลงแล้วเห็นนกเอี้ยงพอดี เสร็จข่อยเลยจ้าเพิ่น บรรยากาศข้าวล้มกับนกเอี้ยงนะพี่น้องนี่ ท้องฟ้างามๆยามมื้อแลงจ้ะพี่น้องพากันได้หยังกินข้าวเนาะ ข่อยได้ตำบักหุ่งจ้ะพี่น้องตำบักหุ่งกับไก่ทอดไก่สับนั่นแหละ ซื้อมาจะเป็นสองโลพุ่น มันไปบ่ได้ไหมพี่น้องเห็นไหมคันแท้ไหม คันแท้เขาล่มใส่คันแท้ไหมพี่น้องมันไปบ่ได้ขอพาไปเบิ่งนกเอี้ยงพุ่น มันพากันกินข้าวบ่มาโสกันอยู่นี่ที่แรกอยู่ต้นมะขามต้นมันไหม นี่พี่น้อง นกเอี้ยงแตกซัวซัวอยู่พี่น้องเรียนน้ำกลนกันขอมันสี่สิบห้าสิบตัวพุ่น อืม มันพากันเห็นหยังคือลงเหมือนปลาเขาเนาะ มันว่ามันค้นเกี่ยวเขาแล้วก็ พากันลงหากินเขาเฮียพุ่นน่ะเขากำลังแก่พี่น้องเบิ่ง พี่น้องเบิ่ง เขากำลังแก่จ้ะพี่น้องนี่ เขากำลังแก่เลย บรรยากาศยามมื้อแลงอยู่หลังบ้านข่อยแล้วจ้ะเอา น้ำแม่มาบ่นี่เหนียว ท้องก่อนเห็นแม่มาก็มาจ้ะพี่น้อง เอาคือนอน เออเออเอา จากดินชักงอเข้าไป พาพี่พาน้องมาเบิ่งนกเอี้ยงถ่ายคลิปนี้แล้วก็สิไปถ่ายลงเพจอีกจ้ะพี่น้องคลิปนี้บ่มีหยังหลาย ผลพาพี่น้องมาเบิ่งนกเอี้ยงแตกสวดสวดอยู่จ้า